วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปันปัน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ปันปันจะมารีวิวโมเดลเนซึโกะค่ะ เป็นตัวที่ อยู่ในการ์ตูนเรื่อง คิมิซึโนะไยบะหรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ เป็น ค่อยๆหมุนไปนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ น่ารักนะคะ เป็นตัวขวัญใจของ เด็กๆนะคะ เป็น ตัวที่ทุกคนชอบกัน แต่ส่วนมากนะคะ ก็จะชอบมากค่ะ ส่วนตัวปันปันเองนะคะ คือติดตัวละครนี้ก็อย่างมากค่ะ เพราะตัวนี้มันเป็นละครที่ เออมันน่ารักอะค่ะ คือ มันมีค่าไม้ไผ่แล้วมันก็ชอบอ้อนค่ะ ก็เลยชอบ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ น้องเน่และปันปันก็ขอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปันปัน Channel นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ